When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. I've got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second. I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second. I love this moment, yeah. Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second. I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second. I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second. I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second. I love this moment, yeah. You got me feeling loved, even though I hold
รายงานผลการดำเนินงานกศน.อำเภอคลองขลุง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2564 ถึงเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2565 ไตรมาส 1 ถึง 2 1. งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอคลองขลุง มีนักศึกษาในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 จำนวนทั้งสิ้น 541 คน และในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 จำนวนทั้งสิ้น 572 คน รวมทั้งสองภาคเรียนมีนักศึกษาทั้งสิ้น 1,113 คน 2. รายงานผลการดำเนินงานงานการศึกษาขั้นพื้นฐานกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 รายละเอียดดังนี้ 1. โครงการปฐมนิเทศนักศึกษา เป้าหมาย 120 คน ผลการดำเนินงาน 318 คน 2. โครงการลูกเสือจิตอาสา เป้าหมาย 40 คน ผลการดำเนินงาน 40 คน 3. โครงการเปิดโลกวิชาการและโครงงานนักศึกษา กศน.อำเภอคลองขลุง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 เป้าหมาย 75 คน ผลการดำเนินงาน 139 คน 4. โครงการอบรมรณรงค์ป้องกันการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร กศน.อำเภอคลองขลุง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 เป้าหมาย 80 คน ผลการดำเนินงาน 88 คน 5. โครงการส่งเสริมความสามารถการขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ เป้าหมาย 10 คน ผลการดำเนินงาน 10 คน 6. โครงการค่ายอบรมคุณธรรมจริยธรรมส่งเสริมสุขภาพในวัยรุ่นและห่างไกลยาเสพติด กศน.อำเภอคลองขลุง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 เป้าหมาย 80 คน ผลการดำเนินงาน 93 คน 3. รายงานผลการดำเนินงานงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ค่าหนังสือแบบเรียนภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 และภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 มีดังนี้ 4. งานการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ กศน.อำเภอคลองขลุงได้จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพพัฒนาอาชีพระยะสั้น ประเภทกลุ่มสนใจ 6 ชั่วโมงขึ้นไป จำนวน 21 กลุ่ม จำนวน 14 หลักสูตร รายละเอียดดังต่อไปนี้ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพพัฒนาอาชีพระยะสั้น หลักสูตรอาชีพระยะสั้น 31 ชั่วโมงขึ้นไป จำนวน 10 กลุ่ม 10 หลักสูตร รายละเอียดดังต่อไปนี้ 5. งานการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กศน.อำเภอคลองขลุงได้จัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้การพัฒนาการเกษตรตามแนวทฤษฎีใหม่โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 โดยแบ่งเป็นโซน 2 โซน มีผู้เข้าร่วมทั้งสิ้น 40 คน 6. งานการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กศน.อำเภอคลองขลุงได้จัดโครงการต่างๆ ดังนี้ 7. งานจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กศน.อำเภอคลองขลุงได้จัดโครงการดังนี้ 1. โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การดูแลสุขภาพกายสุขภาพจิต เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และการป้องกันการแพร่ระบาดจากไวรัสโคโรนา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 จำนวน 1 กลุ่ม 63 คน 8. การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอคลองขลุงได้จัดโครงการต่างๆ ดังต่อไปนี้ 1. โครงการส่งเสริมการอ่าน สคส.ศึกษาธิการส่งความสุขให้น้อง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 เป้าหมาย 50 คน ผลการดำเนินงาน 84 คน 2. โครงการพัฒนาห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ กศน.อำเภอคลองขลุง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 เป้าหมาย 50 คน ผลการดำเนินงาน 80 คน 3. โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ส่งเสริมการอ่านประจำปีพุทธศักราช 2565 และกิจกรรมหมุนเวียนสื่อบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมการอ่านรถโมบายเคลื่อนที่ เป้าหมาย 150 คน ผลการดำเนินงาน 220 คน 4. โครงการส่งเสริมการอ่านสร้างโอกาสทางการเรียนรู้ตลอดชีวิตประจำปีพุทธศักราช 2565 กิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุดประชาชนอำเภอคลองขลุง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบอร์ดนิทรรศการวันสำคัญ กิจกรรมประชาสัมพันธ์งานห้องสมุดอำเภอคลองขลุง เป้าหมาย 1,000 คน ผลการดำเนินงาน 2,835 คน 9. โครงการจิตอาสากศน.อำเภอคลองขลุง ได้รับรางวัล ดังนี้ 1. โครงการส่งเสริมความสามารถการขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 โดยกศน.อำเภอคลองขลุงได้รับรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่ 2 ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย
คิดคิดไม่ไหวต้องวนอยู่หมดฤทัยมอง หาคนมิตรหรือคนสนิทคู่เคียงครอง ลงไหลไปมองคนปราณี ขาดเรือนที่พักพำนักนอน ขาดญาติบิดาและน้องพี่ บางกำคงนี้จงทนระทม ท้องฟ้าสุริยันตะวันเลือน แสงลับตะวันจะตื่นที่ใจต้องชื่นชม หากที่ลมก็คงยิ่งมืดยิ่งตามตรง ชีวิตระทมเพราะรอมา
2. นางสาวอาทิตยาพร สอนทอง ตำแหน่งครูกศน.ตำบลหัวถนน ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 2 ระดับจังหวัดประจำปี 2565 ในการประกวดชุมชนจิตอาสาบ้านหนองกระทุ่ม ตำบลหัวถนน อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
3. นางสาววิภาดาบันดาล ตำแหน่งครูกศน.ตำบลแม่ลาด ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับจังหวัดประจำปี พุทธศักราช 2565 ในโครงการงานจิตอาสาเก้าอี้ล้อเลื่อนมหัศจรรย์ และ 10 การคัดเลือกกศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม นายอินทนนท์แก้วทอง ครูกศน.ตำบลท่าพุทราได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งการคัดเลือกกศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ระดับจังหวัด และได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 การคัดเลือกกศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 โซนอู่ข้าวอู่น้ำ โดยประกอบด้วย กศน.จังหวัดกำแพงเพชร กศน.จังหวัดนครสวรรค์ กศน.จังหวัดอุทัยธานี และกศน.จังหวัดพิจิตร